เคยบายอยู่บ่
เคย
เป็นแนวไหนแหละประตู
โอ้
รู้สึกดีใจบ่
คนพอใจ มีกำลังวังชามีเหือมีแหงเด้
อ๋อคันได้บายในฮึกฮักรถบ่
เขาบีบ เขาเขาบีบเขานวดได้เนาะ
แสดงว่าเจ้านี่อยากหนุ่มคืน
แมน
อ้าว ไผสิหนุ่มคืนเป็น
นุ่ม ย่ออายุบ่ได้แล้ว
อื
ย่อคืนบ่ได้
ม
บ่ได้นับมือนับที่ไป จะไปใช้จะไปอยู่ใช้แล้ว
อื
อืม
ม
ตื่นไม่เช้า
เคยบายอยู่บ่
เคย
เป็นแนวไหนแหละประตู
โอ้
รู้สึกดีใจบ่
คนพอใจ มีกำลังวังชามีเหือมีแหงเด้
อ๋อคันได้บายในฮึกฮักรถบ่
เขาบีบ เขาเขาบีบเขานวดได้เนาะ
แสดงว่าเจ้านี่อยากหนุ่มคืน
แมน
อ้าว ไผสิหนุ่มคืนเป็น
นุ่ม ย่ออายุบ่ได้แล้ว
อื
ย่อคืนบ่ได้
ม
บ่ได้นับมือนับที่ไป จะไปใช้จะไปอยู่ใช้แล้ว
อื
อืม
ม
ตื่นไม่เช้าเอ็นหน้าว่ายัง
อืม
เจ็บบ่ให้ได้ใครบ่ให้มี ตลอดปลอดภัย ใช้ลูกใช้หลานคือคู่มือนี้แล้วมีดูแลเบิ่งแยงอันหนึ่งเอาอยู่เนี่ยบ่รักบ่ปุ่นบ่เป็นปอบเป็นโพง บ่ไปใช้ชะเชียนทำ
บ่ได้เป็นบ่ปอบ
บ่
เจ้าบ่มีกระจายบ่
บ่
จะมีหยังจ้ะกูมึง
มีแต่เล็กเปียก
เล็กไหลบ่
บ่แม่นเล็กเปียก
เล็กเปียกแนวไหนเล็กเปียก
เจ้าหดน้ำใช่บ่
บ่แล้วนำมันเองแหละ
อ้าวคือว่าเล็กเปียกโอ้ยหดน้ำเลย
ประตูหักช้าหยังนั่นน่ะเล็กเปียกน่ะ
อ๋อของมูลมั่งมรดกที่พ่อแต่แม่
เพิ่นเอาให้บ่
พุ่นปันให้ตะกี้ได้เขา
โอ
ตัด้บ่ได้คือมันมัน
ให้ไผบ่ได้เลยสิ
มันเป็น
จักแล้วบ่เคยเห็นบ่เคยให้ไผจะเถื่อไผ
มันไปตามเสื้อมันบ่
อ๋อ
ไปตามเชื่อไปตามดวงมัน
โอ
บ่บ่แม่นป้อบเสื้อบ่
บ่บ่เป็นปอบเป็นผง ปอบกระจายหั่น
โอ้กระจายบ่
เออพวกเป็นปอบ ถ้ากระจายดิบมันเป็นปอบ เออมันเป็นหัวแดงๆนะเป็นโพ้งมันปลูกเขาปลูกไว้ดิ
โอ
บ่ให้เอาแต่แท้บ่กระจาย
บ่ คันว่ากระจายดิบแล้วบ่เป็นหยัง
มันกระจายกระจาย กระจายมีกระจายจะกระจายกระจายนะ
ใจใจดิบใจชุก
กระจายชุกนี่บ่เป็นหยัง
จ่าย
บ่เป็นหยัง
อ๋อ
จ่ายชุกน่ะบ่เป็นหยัง
บ่
เจ้ามีกระจายหยังซะเดี๋ยวนี้
คอยมีกระจายชุก
โอ
โอ้บ่เป็นบ่น่ะ
้
บ่ มันบ่ได้แดงมันดำขี้ คือเหล็กเปียกนี่เด้
อืม
อืม
คือเล็ก
ใช้ว่าจะมีกับพร้อม
ก็มีแหละกับอยู่ในกับอยู่ในนวดนั่นนี่
จับหยังเนี่ย
กับเลี้ยงมาให้เลี้ยง
เอาไว้ยังนะไว้ให้ผู้สาวมักมีบ่
เอาไว้มูลมั่งมรดกของพ่อของแม่ปันให้ได้
อ๋อ
ผู้สาวที่มักอยู่บ่สมมุติว่ามีกับนี่
กันหยังพ่อตู้น่ะนะ
กันหลายอันและหมู่คู่หักแพงเจ้านายหักแพงหมู่คู่ดูแลเบิ่งแยงขึ้นนี่แหละมีลูกมีหลานหักแฉวงมาหาเฮาทุกข์เฮา
อ๋อ
เจ้าเอาพลังใส่ข่อยบ่นี่
ยาก อืม
เจ้าพลังจะใส่ข่อยบ่
บ่ได้พลัง
<laughs> ฝรั่ง
เอาจ้ะมันหยังจ้ะ
เฮาทุกข์เฮายาก มีลูกมีหลานบ่ประมาทอาทานสิทุบุญคุณ เอ
อืม
อให้อายุมัน คงขนงแกนเขาว่า
มีบ่แมงจักจั่นห้างอะไรจังเขาเอิ้นนะ
อ่า ไม่แกนแกนจันมี แกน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 หอมได้
เจ้าเอาไปหยังอะนะ
เอาไปเฮ็ดหยังอะ
ของตะกี้
เฮ็ดมันกันหยังพ่อตู้
อ่า มันกันหลายอันแล้ว
ใช้เจ้าเว้าว่าแต่ก่อนมีหวานไพ่ใจดำ
ไผ
เจ้า
ไผเบา
เจ้าแล้ว
มีฮะลูกออกไปแล้วนะฮะเป็น หมดเป็นโตหมดหมดหัว
เป็นปอบบ่เอาไปนะ
บ่มันยันเฮาไปขาย ไปเมื่อเมื่อลูกมาที่ก่อนนี่
อ๋อตอนนี้ยังมีอยู่บ่
บ่มีเดี๋ยวนี้บ่มียัง
คิดว่ามี
เรือตั้งแต่กระจายป่ะนี่
บ่แบ่งลูกแบ่งหลานแน่บ่นี่
แบ่งกับบ่ได้แล้วเขาอยู่น้ำมันพุ่น
เอ้า
เขาบ่ตัดเอา
มีแต่นวดเนาะเรือแต่นวดเลยนี่
เออเลือดแต่นวด
เอาไปนวดเห็นเนี่ยย่านเลย
นวดบ่ได้นวดมันบ่มันบ่พันขยายไปได้ อืม
เอายังเห็ดนวด
เชื่อของกระจายนั่นแหละ
เหนื่อย
อ่าว่านนั่นแหละเป็นหัวว่านนะ
แล้วเรามาตะบดบ่
แล้วมันเปื่อยมันเองอยู่ในอยู่ในแอบอยู่ในกับมัน
อ๋อเอาใส่หัวไว้ในหัวแล้วก็จะไว้ในแอบ
แมน
เอาได้นวดไปที่บ่เป็นปอบบ่ล่ะสมมุติลูกหลานเอาไป
มันจะเป็นเนาะบ่ไม่ไม่รู้เรื่องปอบ
อ้าว
แบบว่าที่เขาว่าว่าแม่งไปจังนะข้ามแม่งยุกจันทร์ไปจังที่ว่ามันเป็นตัวผู้ตัวแม่ไปจังของเขาว่าว่านะ
แมน
พอตู้มีบ่
บ่มี
บ่มี
จะได้ว่าเรื่องของดีพวกเรารู้จักหมดแม่นบ่นี่
พริกไล่หูจักทองดำหูจักเล็กเปียกหูจัก
อ๋อ
เออ วันไฟใจดำหูจัก
ตัวได้มีนี่พอแบ่งลูกแบ่งหลานอยู่บ่นี่
อ่า เจ้าจะได้ยัง
เอาตัวดีๆนี่แล้ว
เอาเอาวันไฟใจดำบ่
โดย
โอ้
รอดภัยใจข่าวเด้บ่มีบ่
บ่มี ใจดำ ดำพี่พี่ได้เขียว
ประตูอามาที่ใช้
ของแต่พ่อแต่แม่
โอ้
เพิ่นปั้นให้ตะกี้ได้แต่สมัยสงครามแต่
อ๋อ
พอเป็นทหารเนาะ เขาหักษาเมียน ยังจะได้อยู่ในยังคอในยานได้ ดืนเม็ดมัคคีรีหน่อยนึง
ประตูใช้กลับไว้บ่
ให้กลับเมียน
ยันใช้บ่ยันใช้บ่เป็น
ให้กลับแล้ว อบเพิ่งไว้
บ่เพิ่งไว้
แมน
อืมอบเพิง
แล้วพอเฒ่านี่ คือบ่เอาพลังใช้เมีย
สบายดีโอ้ย ตอนนี้จะเห็นหน้าเห็นหนวด
เจ้าจื้อแล้วจะบ่ผู้ใดน่ะ
ชื่อแน่บ่แน่
โอ
เออโก้ย
ม้วยมวยประตูมวยประตู
ไม่ประตู
เราสิเอาของดีให้
แม่นบ่ประตู
จักเราแล้วบ่มี
<laughs>
ของดีแล้วนี่ของดีเดี๋ยวนี้แล้วนี่
นี่ของดีป่า
เด็กปลาดินี่
โอ้ในป่าตัวปะไก่
เดี๋ยวนี้
โอ
ไผชื่อมาให้
้
เบาลี
โอ
เออ
ห่าน
มานำกันเนาะ
้
มานำกัน
แม่น
เขาบ่มีแนง
บ่มีแนวให้ก็ให้แต่ป่านี่แล้วนี่
ให้ผู้เฒ่า ให้แต่ปลาเลยเลย
อืม
โดย
สิเอาหยังให้แต่นอนกับป่า
เออ
คันว่าเงินก็บ่มีคำก็บ่มี
แม่
เจ้าสิเอาไปหยังเงินน่ะ
บ่เฒ่าสิกิน บ่เฒ่าสิกินหยังถ้าบ่อันนั้นน่ะกินกบบ่
กบก็กินได้ปลาก็กินได้
กินดิบบ่กบ
โอ้
บ่แล้ว
<laughs> เออ
ให้กินกบดิบ
ว้ากลางค่ำ
ปลาดิบก็กินอยู่ปลาดิบ
กลางค่ำกลางคืนนี่ได้ออกไปเลาะอยู่บ่
เด้อ
บ่
<laughs>
กลางคืนก็บ่ได้เลาะ
บ่ได้เลาะทางไหน
โอ้ โหยาวก็ได้
อยู่ในเรือน
จักนาที
ธรรมดา
นี่นี่
นั่นเลย
อยู่ไปที่แหละคนเฒ่าแหละ
เดินขอเยอะสองนาทีพอวะ
อ่า ได้ลูกได้หลานมาเยี่ยมมายามไปก็จะทุ บุญคุณ
อืมแต่ว่าพอตู้นี่มีของของคนหักคนหอมนี่นี่
มี
หาดี
อ่า
ฉันเราก็บ่ได้เมียแหละเมียเราเศร้าปีเราอายุเก้าสิบปีพอดีเลื่อนกันเจ็ดสิบปี
แม่น
โอ้มีของคนหักคนหอม
แมน
อืม
มีของอีกบ่บ่เฒ่าก็ได้
มีบ้าน
มีว่าน
มีว่าน
อ่า
ไว้
กระจายบ่
ว่าเป็นตาย้านแท้
บ่แม่นกระจายเป็นหัว
พี่น้อง
หอม อืมเอาปลูกเลย
ปลูกเลยหอมแบบคนหอมบ่
อ่ากลมาหอมใบมันก็หอมบ่ว่าแต่หัวมัน
อ
ใช้ในแอบใช้ในยัง
ืม
<coughs> คนมักหักมักแพงหมู่คู่เฮาหลาย
โอ้ใช่แบบว่าให้ผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่หลง
เออ แมน
ป้าโธ่
แต่ไป จะเอาก็ก็ได้กันมี มีวิธีบนว่าบูชาเอาเป็นเจ้าเปลี่ยนเจ้าเป็นจอม อ่า
เบาหลีแล้วเราอยากได้อยู่
เอาให้ข่อยบ่
ให้
ข่อยสิบ่ไปหากินกลางคืนบ่ละบาดนี่
ไปแม่อยากไป ไปหาแปะ
ข่อย ข่อยว่า
ไปกินไปกินบ่ได้ที่ฉันพาเขาหรอก
<laughs> ประตู
ใช้วันเว้ากินนี่ว่าไปตามไปหากินกบกินเขียด
ไผเว้า
บ่ได้เว้าบ่
ก็ตัวเองเว้า
เย้ย
ไม่ ไผหากินปูกินปลากับเบาลีมาให้
แม่นบ่
เออ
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 สิกินชิบชุกหรือสิกินดิบนี่เอา
อันนี้บ่
แม่น
ไหว ชุกแล้วเว้ย
เอ้
เอ
ย
เราคือเดิงเติบบ่กินนี่
อ
แม่น
อืม
นึกว่าสิกินดิบๆนี่โยมย่าได้ปะเฒ่าเอ้ย
เว้ย
อืม
ชอเก็ตชอเก็ตอามาทีมันมกไว้ ก็โตมันตากแห้งแม่น
อืม
หัวมันต้มชม
โดย
ชุดน้ำมีแห้ง
สิกินได้จักมื้อนี่น่ะ
เป็นอาทิตย์
ปลาตัวเดียวนี่นะ
แม่น
อ๋อตัว
อ้าวตากแห้งไปเนี่ยนี่นี่แรงแรง
สิเฮ็ดแห้งพร้อม
แห้ง
สิกินแต่คาบแรงนี่สิกินหัวมันยา
แม่น
ต้มหัว
ต้มหัวกับ
สดน้ำ
เครื่องในมัน
อื
อืม
หมกขี้มันเลยกิน
ม
ขี้ปลานี่ก็สิไปมุกให้ไปตรงกล้วย
พอ ขี่ขี่ปะบ่ได้เลยขี่มัน ครับ
ถ้าปลานี่กินกินกระโตมันบ่ได้เราว่า
บ่กินเลย
หาเด้เราบ่กิน
อ๋อตัว
เรามาขี่มัน
แสดงว่าเราครัวแล้วเราสิให้เฮามาต้มได้นี่
เอ้ยนะ
แต่เป็น
<laughs>
เงินเบาลีมาให้หมื่นหมื่นให้หลายเลยนี่
เออก็มีแต่เบาลีแหล้วเพิ่นเข้ามาเยี่ยมยามเจ้าพ่อเฒ่าเอ้ย
คือบ่บอกให้ค่อยถึกเลขแน่ซะนะ
บอกอยู่แต่เจ้าชื่อชื่อบ่ถึก
จะจะบอกบ่ถึกเนาะ
เนี่ยบอกบ่ถึก
อืม
บ่ธรรมดาประตูเนาะ
เบาลีซื้อน้ำส้มมาอีกกับปลาขนมไข่
อืม
อืม
หมดเท่านั้น
มีแห้งบ่พ่อเฒ่ากินน้ำส้มเย็นๆ
โอ้ย เบาลีมา บ่บอดมา ไผมาคือ ได้ชามคณะนี่ ชามเทวดา
โอ
เออ จะเป็น้เว้าเลยเนาะบัดถ้าข่อยเมื่อฮอดสองนาทีเดี๋ยวลืมเลยนี่
ลืมยังคนไปปล่อยไปด่าหักแพงอยู่ตลอด
โอ
คิดฮอด้อยู่ตลอด
โอ
แม่นบ่
้
โดย
ดีดีดี
คันคอยบอกบ่นับถือนี่นี่คือบ่นับถือลูกหลาน
อ่า
อยู่นำบ่ได้ดอกไป
อืม
โอ
เด้อเด้อ
เออใช่ลูกใช่หลาน
้
ใช่บ้านใช่เมือง
โดยโดย
คือเขาบอกนึงเขาบ่เป็นปอบเป็นโพงบ่รักบ่บุญบ่พ่อ
แม่นเนาะ
อืม
จะกินไหวจะได้ขอ
อื
เอา
ม
เออ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเบาลี่สิจบคลิปก่อนเด้อ
หน่อย
จบคลิปก่อนหมู่
รถ วันที่จบคลิปแล้วนะ
เดี๋ยวมันหลายนาทีแล้วเด้
แม่น
เนาะ
แม่น
โอ้
โอเคบาดนี้สบายดีประตู
โดยสบายดี
สบายดีเด้อ
นี่แหละทางประตูเพิ่นก็ได้เนาะ
คลิปก่อน
ไม่จะคองเงินกินกาแฟเท่านั้นแหละผู้ละห่อช่องห่ออะไรบ่ให้พ้อ
โอ
ป่าอะไรได้นี่ไหน
เออ
ขาดบ่ได้เด้พอแพ้เด้
อืม ตื่นไปเช้าต้มน้ำร้อนกินกาแฟมีแห้ง
อืม
โดย
กินกินกาแฟนะ
โดย
กินชูมือบ่พ่อเฒ่า
คู่มือ
โอ
เดี๋ยว้ ประตูเอาให้ของดีได้ พอแพทย์บ่เอาบ่
เออเมื่อใหม่ยังเว่ากันใหม่
บ่เอาพ่อเฒ่าไอ้เฮาน่ะบ่เอาของดี
เอาเราเบาเรา
เนาะ
แม่น
เรายันเป็นปอบเป็นโพง
ยันถอดคอไปจนคืนบ่ได้เด้
รักษาอะไรไม่ได้นวดเขาใช้นวด กระบุนน้อยๆใช้บ่ใช้กระบุนนั่นเด้กับกระบุนน้อยๆนะ
นวดนวดใส่หูบ่ อ๋อ
อ่าไว้ให้คนที่สนใจพ่อเฒ่าเอ้ยอยากได้แหละผู้ที่ครอบครองแหละเอาไป
แม่นผู้มูผู้ชาวแล้วเอา
อ๋อ
อ่าคนที่บ่อยากได้แหละก็
ต้องการเบอร์ ก็
บ่
บ่เอาก็คือ
เอาไม่ให้เจียนนายใครกิน
แม่นคือพ่อน้องแพทย์ก็เข้ามาถ่ายทำพ่อเฒ่านี่แหละให้ได้เบิ่งการเป็นอยู่
อืม ผูก
มาบูชาเอาว่า
วิถีชีวิตเนาะ
ของพระเจ้าของศักดิ์สิทธิ์ของมรดก
อ่าตะ เป็นได้พ่อเฒ่าอันผาเฮือนฮ้อนบ่ฮ้อนบันยังบ่ในเฮือนน่ะ
อืม
ขนาดนอนก็บ่ได้
อ่าอันนั้นแล้วให้เฮาแอมคักหลาย
นั่นแหละจ้ะว่า
อ่าตะ
แม่น
มาซื้อผ้ากระตาดเบาลิซื้อเท่าในทั้งเบาลิเนาะพากันมาเฮ็ดโหย่านพระเฒ่าฮ้อนอีกบาดนี้
นั่น ฮ้อนแล้วบัดนี้
โอ้ย
ฮ้อนก็อดเอาแล้วลูกหลานเฮ็
พระเฒ่า
อ๋อ
ดให้แล้ว
คักเนาะพระเฒ่าเนาะ
แม่น
ฝนบ่ตกหำแล้วว่าบัดนี้
บ่ ตกบัว
จากสีกับมุง
ฝนตกก็บ่ฮู้
อืม
มุงคักแน่
อ๋อ
คัน
ไปบอก
บ่ตกก็บ่ฮู้
ไปในไส
บอกคือไปยี่ไปล่ะ
ยังเว้าลีแล้วยังทันได้ไปบ่เฒ่าเอ้ย
หัน ยังนะ
แบตแบต
แม็กบอก
แม่รับโทรศัพท์บ่เฒ่า
โอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ
ระเบิดอันนี้บ่เฒ่าเอ้ย
ตอนนี้ก็สิขาลาก่อนนะประตูเด้อสบายดี
ทิ่มนี่แตกตึ้มแล้วได้
โดย
โดย
ทิ่มได้กับเพ
โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอฟ
ได้ยืนเบาๆเงินคำจ้าทุก
ซีที่หักแพงเพราะว่า เอฟซี
อืม
ฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ
แต่ที่ชื่อยัง
ประตูสุนทรพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็ได้เนาะ
แต่จะเทกินแต่ละมือแต่
อ่ะ
หัวเฒ่า
คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพ่อแม่พี่น้องเฮาสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะสวัสดีและสบายดีสบายดี
สมมติว่าได้เงินนี่ย่างไปซื้อกาแฟอยู่ไส
ถ้าขอนี่
ย่างไปเองบ่